หลายพี่น้อง พี่น้องหลายหลาย เดี๋ยวพายางเบิ่งไอ้ สวัสดีเลยครับเรื่องมื้อนี้ก็มาไอ้เพิ่นว่าไอ้ พระ เดินมาจากไอ้กระบี่นะพี่น้องเนาะประมาณห้าร้อยกว่ารูปแต่ก็มาถ่าเป็นชั่วโมงแล้วกำลังกำลังมาพี่น้องเนาะ ผมกำลังมาแต่เพิ่นก็ ย่างมาช้าๆนะแต่ว่าไอ้ เขาก็ถ่าใส่บาตรพวกน้ำพวกไอ้ อิหยังหลายๆอย่างหลายๆแนวนะพี่น้องเพราะว่า มาไกลนะ ห้าร้อยรูป มันก็เริ่มมาพี่น้องให้มันเริ่มมาหลายนะ เดี๋ยวผมจะให้เพิ่น มายังถ่ายไกลๆพี่น้องนะ พี่น้อง เพิ่นถ่าใส่บาตรเนาะพี่น้อง ย่างหลายเลยพี่น้องเห็นบ่ ย่างหลายเลยพี่น้อง วัดทั้งมันพระทั้งเณรนะพี่น้องเนาะ <coughs> นะพี่น้อง หลายเลยพี่น้อง เดี๋ยวซูมจังหน่อย นี่นะพี่น้องหลาย เพราะว่าไอ้ มาจากกระบี่เนาะมาจากกระบี่ก็ไกลเติบแล้วเนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าไอ้ มาไกลปานไหนนะ ก็สิไปไสก็บ่ฮู้กันนะ แต่ว่าหลายพี่น้อง เมือง พี่น้องหลายพี่น้อง พี่น้อง ยังหลายเลยพี่น้อง ถ่ายเป็นวิดีโอยาวนะพี่น้องเนาะ มีเน้นหน่อยก็มีพี่น้อง เดี๋ยวซูม บุญมาฝากด้วยพี่น้องเด้อสาธุน้ำกันเด้อครับเด้อมื้อนี้ หลายดีพี่น้อง หลายเติบเลยพี่น้อง สาธุน้ำกันนะครับเด้อ นั่งคตมัดท่ายางดีเลยพี่น้องพี่น้อง ฝากส่องหลวงพี่นะบ่ฝากส่องหลวงพี่นะพี่น้อง หนุ่มอุบลนะครับเด้อ <laughs> หลายพี่น้อง หลายพี่น้อง ลูกยางพี่น้องโอ้หลายพี่น้องหลาย มาท่านไหน สวยงามอ่ะพี่น้อง สวยงามแห้งพี่น้อง นี่อีกไกลพี่น้องเดี๋ยวพายางลง พี่น้อง โอ้พี่น้องบ้านเด็กเครื่องเลยพี่น้องเอ้ย พี่น้องบ้านเด็กเครื่อง ห้าร้อยเนาะ พี่น้องหลายหลาย เดี๋ยวพายางเบิ่งไอ้ โอ้เหลืออีกหลายพี่น้อง แล้วก็สวน เนาะ มีผมมีไปถ่ายแต่ผมถ่ายคนเดียวเลย มันขี้เตือนเนาะ โอ้หลายพี่น้องหลายหลาย ลูกยางพอได้โซ่เสือนำนะ นมอุบลเนาะ นะพี่น้อง เป็นภาพสวยงามแฮงนะพี่น้องเนาะ นะพี่น้อง เป็นภาพที่สวยงามแฮงพี่น้องเอ้ย นี่ นั่งกินพี่น้อง อีกหมู่บ้านหนึ่งจากไอ้ ของผมอยู่ ก็ประมาณจักสามโลพี่น้องมาฮอดนี่ หาเบิ่งยากเนาะพี่น้องเนาะแบบนี้เนาะ เป็นที่ว่าอิหยังที่ว่า สวยงามนะพี่น้องเนาะแบบนี้เพราะว่า โดนๆจั่งสิเห็น ในจังหวัดชุมพรนะ แต่ว่ามันก็ทางนี้มันเป็นไอ้ชายแดนเนาะแถวๆบ้านผม ก็สิย่างเลาะไปทางประจวบใช่ป่ะใช่ป่ะ แบบว่าถนนรอบนอกอะนะพี่น้อง บ่แม่นในบ่แม่นย่างทางสายหลัก ย่างในถนนรอบนอก ใกล้สิเบิดแล้วพี่น้อง บางบางเลย บางบางเลย บางบางเลยพี่น้อง พี่น้อง เอามันนี้คลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้แล้วเด้อ ก็เอาบุญมาฝากแล้วครับเนาะถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่ง หรือว่านี่ก็ฝากไลค์ฝากแชร์ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเด้อก็ คลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้แล้วครับเนาะ ขอบคุณหลายๆเลยครับสวัสดีครับ